ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับเราในช่อง AllAboutGame ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่นะครับผม และวันนี้ก็ผมแอดมินหมีดาวซิงแบร์นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บชุด Void ในเกม Remnant From the Ashes กันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับ ก็คือตังในเกมนะครับ 2,500 นะครับ พร้อมกับ ลูมิไนท์คริสตัลอีก 15 อันนะครับผม เพื่อที่จะไปยังร้านค้าลับที่มีชุด Void นี้อยู่นะครับ ในส่วนของร้านค้าลับเนี่ยก็จะอยู่ในวัดหินแดงโมโนไลท์นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดร้านค้าลับกันนะครับ เริ่มต้นก็ให้เดินมานะครับ สตาร์ทที่จุดที่มีแผ่นหินคล้ายๆศิลาแปลกๆนะครับ โดยที่วัดหินแดงเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายนะครับผม เราก็เดินตรงขึ้นไปเลยนะครับ 3 ช่องก่อนนะครับผม จากนั้นก็ไปทางซ้าย 1 ช่องขึ้น 1 ช่องนะครับ แล้วก็ไปทางขวา 1 ช่องขึ้น 1 ช่อง แล้วก็ไปทางขวาอีกช่อง แล้วก็ลงอีก 2 ช่องนะครับ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งก็เดินไม่ยากนะครับ แต่ว่าระหว่างที่เราเดินเนี่ยจะมีพวกมอนออกมาโจมตีนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเดินผิดก็ต้องเริ่มเดินใหม่นะครับผม ในส่วนของร้านค้าลับก็จะเป็นแผ่นหินที่เราเคยเหยียบตอนเริ่มจุดเริ่มต้นนะครับ ก็จะเปิดออกนะครับผม เราจะสามารถเดินลงไปได้เลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมเทสให้ดูอีกทีนึงครับ เดินขึ้นมานะครับ 1 2 3 นะครับผม แล้วก็ซ้ายขึ้นนะครับ ขวาขึ้น แล้วก็ ขวาลงลงนะครับผม ก็ครบแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เราจะโดดลงไปดูนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันมีร้านค้าลับตรงไหนนะครับ ปึ๊บนะฮะ ต้องเดินลงไปแล้วขึ้นไปเลยนะครับ เนี่ยมันจะมีแท่นนะครับผม ซึ่งเจ้าแท่นเนี่ยก็จะมี ชุด Void ให้เราซื้อนะครับผม เอามือเข้าไปแปะนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด Void นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะราคาค่างวดของชุด Void แล้วก็ลูมิไนท์ที่เขา ต้องการไว้ท้ายคลิปอีกทีนึงแล้วกัน ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ตรงไหนที่เล่นแล้วแบบข้อมูลผมผิดพลาดประการใดก็ทักมาได้นะครับผม นะครับ วันนี้ก็ผมแอดมินหมีดาวซิ่งแบร์จาก AllAboutGame นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
AllAboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่